นาน
ค่ะ
<laughs> ไปไหนมาบอกแม่แม่พี่พี่ๆสิ ไปเล่นน้ำมาสนุกไหม
เยี่ยมค่ะ ไม่ได้เป็นไข้นะคะ
เยี่ยม
เสียงปกติค่ะ เสียงปกตินะคะ
ตอนนี้เข้าสู่โหมดเล่นเกมนะฮะ
ตอนนี้กำลัง
อีหลาน้อยแม่แม่เรียก ดังเหียน พี่เสกแสดงตลกดีนะครับ ฮะ ไลฟ์สด
มันต้องเล่นยังไง เล่นไม่เป็นแต่อยากเล่น เกม อันนี้ไลฟ์สดของใครครับ
ของพี่ลาลิค่ะ
จนพ่อจ๋า
ได้ตัวเนาะสูเจ้าเอาลูกสาวครับว่ามันมุดขี้ตมหนีหรอที่ซะละ
อายลูกอาย
โอ้ยจนมวนคักเนาะ
โอ้ตาย
มือรุ่นบ่ต้องไปสวนน้ำเลยได้ไม่ไงหนู เอาสูลูกข่อยคือว่ามีขาบความเป็นนางเอก อายเอ้ยลูกเอ้ยพ่อขึ้นและบ่ลูกมันแห้งแหลลูกข่อยเนาะเบิ่งเนี่ยพ่อขาพ่อไปลงหลอกขาว่าซั่น ก็เลยบอกว่าพ่อไม่อยากสีดผิวใหม่ลูกเลย
พ่อลงยังไง สาปลา10 หน่วยมาเศร้าข้าหน้าพ่อนั่นนี่ เอาค่อยๆเก็บอ่ะทั้งคน
จนพ่อจ๋า
ผู้ใดเอาลูกสาวครับว่ามันมุดขี้ตมหนีหรอที่ซะละ
อายลูกอาย
โอ้ยจนมวนคักเนาะ
โอ้ตาย
มือรุ่นบ่ต้องไปสวนน้ำเลยได้ไม่ไงหนู ผ้านั่งมาลงกันป่าจังสินะ
กูเสียดายเงินพาไปสวนน้ำให้มือวานนี่
ป่าอยู่นี่ครับบ่นี่
พูดไม่ไปพูดมาเศร้าหาพ่อมึงพาขัวอยู่พี่
เอาสู่ลูกข่อยคือว่ามีขาบความเป็นนางเอก อายเอ้ยลูกเอ้ยพ่อขึ้นและบ่ลูกมันแห้งแหล่อยู่แล้ว
หูบ่ไปยังขึ้นไปปลาไหล
ยัง
เขายำจะมามันตายมันจะจับเอา
โอ้ยตัดซ่อนลูกข่อยน้องเบิ่งเนี่ยพ่อขาพ่อไปลงหลอกขาว่าสั่น ก็เลยบอกว่าพ่อไม่อยากฉีดผิวใหม่ลูกเลย
พ่อลงยังไง สาปลา10 หน่วยมาเศร้าข้าหน้าพ่อนั่นนี่ เอาค่อยๆเก็บ